เรียน พี่หนุ่มก็เลยเข้าเรื่องว่า เราไม่หาคนมาช่วยดูแลเหรอ
แน่
มาช่วยดูแลพี่พิมพ์หน่อย คุณพิธาก็ยิ้มแบบเขินๆนะ แล้วก็ตอบตอนนี้ผมโฟกัสเรื่องการเมืองกับที่ตัวน้องพี่พิมพ์ก่อนนะฮะ ตกลงนี่มันรายการโหนกระแสหรือสามแซบเอาเข้าเรื่องเองนะ เข้าเรื่องสามแซบเอง พอเข้าสามแซบปุ๊บพี่หนุ่มก็เลยแซวว่าแม้นี่ขนาดยุ่งยังมีเวลาไปกดไลค์ภาพแอฟทักษอรนะ คุณพิธาบอก คือคุณแอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับเขาตอบพี่หนุ่มครั้งล่าสุดว่ายังไงก็เอาตรงนั้นละกันยังไม่ได้เตรียมกันมา เราก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน เนี่ยเดี๋ยวจบสัมภาษณ์โหนกระแสก็จะลงพื้นที่ปทุมธานีนะผมไม่ได้จะไปแจ้งวัฒนะนะแจ้งวัฒนะคือสตูดิโอที่เขาอัดสามแซบต่อ
รู้อีก
รู้ทุกอย่างเลยแซวตัวเองด้วย คุณพิธาก็บอกอีก คือแอปบอกมาแล้วเมื่อคืนว่าจะไปถ่ายสามแซบกับพี่หนุ่ม นี่ผมไม่ได้ที่ผมหน้าแดงนี่เพราะว่าผมเนี่ยตากแดดเยอะนะ
ร้อนตัวหรือเปล่าคะ
<laughs> ตากแดดเยอะ ผมกับแอปเราเป็นเพื่อนกันมานานเรามีอะไรเราก็ปรึกษากันเนี่ยพี่หนุ่มยังสนิทกับแอปมากกว่าผมอีกเขาเล่าเรื่องพี่หนุ่มให้ผมฟังเหมือนกันนะ แอปก็ติดต่อมานี่แหละผมก็เลยได้มาออกโหนกระแสวันนี้
คุณ แอฟทักษอรครับเป็นคน
ประสานให้
ติดต่อมาก็เลยได้มาออกกับเขาวันนี้อันนี้ก็คงเป็นหนึ่งในเหตุผล
ครับผม
ครับจอมาก
ไม่คิดอยากจะหาคนมาดูแลพี่พิมพ์สักคนเหรอ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ต้อง โฟกัสอยู่ที่เรื่องการเมืองนะครับแล้วก็โฟกัสที่ตัวเขานะครับ
อือฮึ อ๋อเอ๊ะแต่ว่าผม
ตรงนี่โหนกระแสหรือสามแซ่บครับเนี่ยรายการนี้
คนกระแส ไม่ที่ผมถามอะไรผมแปลกใจว่างานก็ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมน่าจะหาใครสักคนช่วยดูแลเนาะ
อ๋อครับ
เพราะว่าขนาดยุ่งๆยังมีเวลาไปกดไลค์ให้บางคนเลยนะผมเห็นนี่เนี่ย
อ๋ อครับ
อันเนี้ย
ก็คุณแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะ
<laughs>
หมายถึงว่าพูดให้ชัดก่อนนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดก็คือเขาตอบพี่หนุ่ม
เออ
ครั้งล่าสุดยังไงก็ตอบตรงกันนะเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมกันมาแต่ว่าเขาว่าไงผมก็ว่างั้นแต่ก็อย่างที่น่าจะบอกว่าก็คือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน
ยังไม่ได้เตรียม
เสร็จนี้ไปไหนต่อฮะ
ไปปทุมธานีครับไม่ได้ไปแจ้งวัฒนะครับพี่ไม่ต้องถามผมรู้เลยเนี่ย
ไปจำ รู้เนี่ยรู้หมดเลยว่าแบบถ่ายที่ไหนนี่ผมยังไม่ได้บอกสักคำว่าจะไปแจ้งวัฒนะ
แอฟบอกมาแล้วเมื่อคืนบอกว่าวันนี้ไปกับพี่หนุ่มใช่ไหมจะให้มาออกสามแซ่บผมก็ถามเขาอยู่ว่าสามแซ่บเขารับให้นักการเมืองไปออกด้วยเหรอ
คุยกันทุกวันเหรอคุยกันทุกวันเหรอ
ไม่ได้ชกวันขนาดนั้นผมก็ทำงานที่
ทำไมหน้าแดงๆเนาะ
อะไรนะพี่
หน้าแดงๆนะ
อ๋อไม่ปกติครับก็ยังแดดร้อนอะไรเงี้ยมันก็ยังโดนแดดอยู่พี่
แต่ก็คุยกันก็คือแบบก็เป็นเพื่อนสนิทกันมีอะไรก็
ก็คงไม่ถึงกับสนิทนะครับก็ไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่ก็เห็นกันมานานแล้วก็มีอะไรก็
ปรึกษาหารือกัน
พูดคุยกัน ครับนี่เดี๋ยวแอปว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับเพราะผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดว่าพี่สัมภาษณ์อะไรก็ไปบ้าง
<laughs> พี่ถามมาหมดแล้ว
อ๋อใช่ใช่สนิทกันมานานเนาะก็ สนิทเอาคือการดักคอว่าอย่าถามเพิ่มไป